สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารครับ ว่าในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้ คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันอังคารนั้นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับ 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ดวงการงานของคนเกิดวันอังคารนั้นกำลังจะดีถึงขีดสุดก็ว่าได้ เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรแล้วก็มักจะเป็นดี ทำอะไรแล้วมักจะเกิดผล เพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการทำงาน การทำสิ่งต่างๆนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่นำพาเอาข้อเสนอดีๆ โอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ มีคนคอย back up มีคนคอยหนุนหลัง มีคนคอยให้ความช่วยเหลือนั่นเอง เป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ เป็นช่วงเวลาแห่งการเลือกสรรโอกาสที่เข้ามานั่นเองนะครับไพ่ The Hermit จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารในช่วงนี้ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่จะ ต้องนะครับแก้ไขสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาหรือว่าตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจให้ดีด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นเวลาออกไปพบเจอใครพบเจอผู้คนไปประชุมงานหรือว่าไปติดต่องานนะครับไปพบเจอผู้คนก็เรียกได้ว่าจะมีโอกาสนะครับได้พบเจอกับโอกาสดีๆในเรื่องงานได้พบเจอกับข้อเสนอดีๆบางอย่างหรือว่ามีคนที่คุณนั้นไปพบเจอหรือว่าไปพูดคุยด้วยเขาหยิบยื่นเอาโอกาสดีๆมาให้นะครับซึ่งโอกาสเหล่านี้แหละครับจะเป็นโอกาสที่จะนำพาคนเกิดวันอังคารไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะพบกับความสำเร็จที่รอคอยพบเจอกับความสำเร็จที่เคยได้ตั้งตารอก็จะมาถึงนะครับในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้นั่นเองนะครับส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับบางคนจะเป็นลักษณะของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ฝากงานให้หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นข้อเสนอดีๆมาให้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้เป็นทีของคนเกิดวันอังคารเป็นโอกาสของคนเกิดวันอังคารนะครับใครที่เคยมีปัญหาเคยมีอุปสรรคในเรื่องงานหรือว่าเจออะไรที่นะครับทำแล้วติดขัดไม่ราบรื่นก็ในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะ ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีมีชัยชนะเหนือปัญหานะครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับไพ่6เหรียญจะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวของคนเกิดวันอังคารนะครับแม้ว่าในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้จะยังเป็นช่วงที่มีรายจ่ายเยอะเป็นช่วงที่มีรายจ่ายมากแต่คนเกิดวันอังคารจะรักษาสมดุลของรายรับรายจ่ายของตัวเองได้เป็นอย่างดีสามารถที่จะประคับประคองการเงินของตัวเองให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับเป็นช่วงเวลาที่การเงินคล่องตัวดีไม่มีติดขัดแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะก็ตามทีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารเมื่อได้ไพ่ Judgment นะครับไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่ฟื้นตัวเป็นช่วงเวลาที่หากใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องเงินเคยติดขัดในเรื่องเงินหรือว่าเคยมีปัญหาในเรื่องเงินก็ต้องบอกว่าในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้การเงินของคุณจะฟื้นตัวการเงินของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับหากใครที่เคยมีในเรื่องของคดีความในเรื่องเงินนะครับก็เรียกได้ว่าในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้สถานการณ์ต่างๆจะผ่านพ้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดีผลลัพธ์จะเป็นที่น่าพอใจสำหรับคุณนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีในเรื่องของภาระหนี้สินปัญหาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องบอกว่าในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะสามารถหาทางแก้ไขหาทางจัดการกับสถานการณ์หลายๆอย่างได้เรียกได้ว่าบางคนมีเกณฑ์จะปิดหนี้ปิดสินบางส่วนได้นั่นเองนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารไพ่3เหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารในช่วงนี้นั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเก็บเงินได้นะครับเรียกได้ว่าจะเก็บออมได้ก็ในช่วงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่สามารถที่จะละวางกิเลสบางอย่างหรือว่าละวางความอยากได้อยากมีบางอย่างลงได้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณนั้นมีโอกาสนะครับมีเกณฑ์ที่จะเก็บเงินได้เก็บออมได้นั่นเองนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภกับเขาอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรครับเพียงแต่ว่าดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับมีเงินเข้ามานะครับก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากใน ทุกๆการใช้จ่ายนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่า 21 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ไพ่เดอะซันจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดีของคนเกิดวันอังคารก็ว่าได้นะครับใครที่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้มีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องทะเลาะกับคนรักหรือว่ามีปัญหาไม่เข้าใจกัน 21 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการคืนดีการได้ปรับความเข้าใจกันครับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ไพ่เดอะซันจะพูดถึงการที่ความรักความสัมพันธ์นั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีการได้รับข่าวดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของความรักนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานบางคนมีเกณฑ์ที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้บางคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนจากคนที่เคยคบหาดูใจกันกลายเป็นไปใช้คำว่าคนรักกลายเป็นไปใช้คำว่าแฟนก็ได้เช่นกันนะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้นั้นจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสบายใจอะไรที่เคยเป็นปัญหาจะคลี่คลายอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์เป็นปัญหาในความสัมพันธ์จะสามารถที่จะจางหายไปสามารถที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารก็ว่าได้นะครับเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความอบอุ่นใจความสบายใจที่จะเกิดขึ้นสถานการณ์ต่างๆนำพาไปให้เข้าอกเข้าใจกับคนรักดีมากยิ่งขึ้นเป็นสถานการณ์แห่งความสุขความสบายใจที่จะมาถึงครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสนะครับที่จะได้เริ่มต้นได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ การได้พบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคาร บางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอใครหลายๆคนในเวลาเดียวกันด้วย ก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องเลือกให้ดีนะครับ แล้วก็คบเป็นคนๆไปนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารในช่วง 21 จนถึง 31 กรกฎาคม 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันอังคารนะครับ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใด ก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995